สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองมีที่ เพจ Facebook นะครับท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ มิตซูบิชิ สตราด้าปี 2542 นะครับ นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ 2,500 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซล นะครับสภาพรถถือว่าสภาพดีมากนะครับยางดี4เส้นนะครับสีสันเดิมๆบางๆนะครับเคยเก็บสีแค่บางชิ้นนะครับ มีตำหนิในเรื่องของสีสันไม่ค่อยสวยมีลักยิ้มต่างๆเยอะแยะหน่อยนะครับ แต่รายละเอียดพวกนี้นะครับยางดีนะครับดอกยางดีล้อแม็กด้วยนะครับลูกค้าใส่มามีแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ จะมีลักยิ้มพวกนี้นะครับเอาไปเก็บสีถ้าต้องการสวยไม่ต้องการนะครับไว้อวดใครเอาไว้ใช้งาน ในงานสวนของเข้าไร่เข้าสวนหรือว่านะครับท่านจะเอาไว้ให้ลูกน้องใช้ในส่วนของงานของรับเหมาก่อสร้างนะครับจะดีมากนะครับเพราะลดราคาหลักหมื่นเองนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 89,000 ต่อรองกันมาได้นะครับผมมีเครื่องเสียงให้แอร์เย็นนะครับมี power สับซับต่างๆอยู่นี่นะครับ คาร์ดีคาร์ด AB นะครับ แอร์เย็นนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับเดิมๆนะครับห้องเครื่องยนต์ 2,500 ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับไม่มีไฟฟ้านะครับภาษี66เล่มพร้อมโอน นะครับไฟหน้าจะได้ยุค 90 หน่อยนะครับ อ่ะไปลองขับนะครับเดี๋ยวพาลองขับวันนั้นไม่ได้พาลองขับนะครับ ส่วนท่านใดอยากดูในห้องเครื่องนะครับ ไปดูในคลิปก่อนๆได้นะครับ เกจวัดนะครับ น้ำมันเครื่องนะฮะความเร็วนะครับใช้งานได้นะครับความร้อนใช้งานได้เบรกมือใช้งานได้ดีเป็นเบรกมือกลางแล้วนะครับพวกนี้นะครับ มันจะได้แตกต่างกว่ารุ่นอื่นๆคือมันได้เบรกมือกลางแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีไม่หลุดไม่หลวมนะครับเกียร์ไม่หลุดไม่หลวมเลย นะครับมีวัดรอบนะครับที่มันไม่ขึ้นนะครับ ไปเช็คได้นะครับเช็คได้สามารถเช็คได้อยู่นะครับหรือไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรครับแค่เรื่องวัดรอบนะครับไม่ได้มีผลอันตรายต่อเครื่องยนต์เลยนะครับ ไปลองขับนะครับ แอร์เย็นนะครับภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมโอนสนใจต่อรองกันมาได้นะครับราคา 89,000 นะครับต่อรองกันได้นะครับ เดี๋ยวพาลองขับนะครับวันนี้มาไล่มาสวนนะครับ คือเข้าไร่เข้าสวนจริงๆนะฮะคันนี้นะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ นี่ครับอัตราเร่งดีๆเลยนะครับ ไม่ความเร็วใช้งานได้นะครับช่วงล่างแน่นเปี้ยนะครับ เรื่องของพวงมาลัย power ก็เบาสบายนะครับหมุนมือเดียวได้เลยนะครับแอร์เย็นด้วย นะครับถึงจะเป็นรถหลักหมื่นนะครับแต่คุณภาพของเขา นะครับเหมาะกับการใช้งานมากนะครับ เราใช้ไป 4-5 ปีนะครับขายก็ไม่ต่ำกว่า 50,000 แน่นอนนะครับ สีสันไม่ต้องซีเรียสนะฮะรถประมาณปีนี้เอาไว้แล้วเขาไล่เข้าสวนนะครับ เหมาะกว่าที่เราจะเอารถนะครับที่เป็นรถหลัก 200,000 300,000 นะครับเข้าไร่เข้าสวนเป็นขูดขีดริ้วรอยต่างๆเสียดายรถนะครับ ท่านเก็บไว้บ้านเถอะนะครับเอาไว้เดินทางไกลนะครับ นะเอาไว้เดินทางไกลเข้าเมืองไว้หาหมอไว้เที่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นเข้าไร่เข้าสวนแบบนี้นะครับเหมาะรถพวกนี้เหมาะนะครับ ถ้าถามว่ามันเข้าไร่เข้าสวนได้ไหมนะครับเข้า ไร่เข้าสวนได้เข้าในเมืองได้เดินทางไกลได้เช่นกันนะครับเอาไว้ใช้ในไซต์งานนะให้ลูกน้องในส่วนของงานรับเหมา ต่างๆนะครับ ดีนะครับผม รถบางๆนะครับเกียร์ดีทุกเกียร์นะครับ1 2 3 4 5เกียร์ถอยด้วยปกติดีนะครับ นะครับ ช่วงล่างดีนะครับไม่กุกกักนะครับยางดีนะครับลูกหมากทุกอย่างใช้งานได้ดีนะครับไม่หลุดไม่หลวมนะครับ มีอย่างเดียวนะครับก็คือในเรื่องของงานสีนะครับภาษีก็ไม่ขาดนะครับมีสีสันที่ อาจจะมีริ้วรอยเยอะหน่อยนะครับมันก็ธรรมดานะครับเจ้าของเขาก็ใช้ประมาณนี้เลยครับ เขาไล่เข้าสวนบ้างนะครับแล้วก็เข้าในเมืองบ้างมันก็จะมีริ้วรอยนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับวันนี้ไม่ได้ถือเล่มมานะครับ พอดีออกมาไล่มาสวนก็เลยถ่ายเลยนะครับ นี่เจอคลื่นเจอหลุมนะครับถ้าช่วงล่างรถดังนะครับมันจะได้ยินเสียง ทันทีนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาออกถนนใหญ่แล้วก็ พาวิ่งดูความเร็วนะครับว่ารถมันทำความเร็วได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เกจความร้อนดีนะครับปกตินะครับรถไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ แต่เข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับไม่ว่าหน้าหรือท้ายหรือด้านข้างนะครับประตูพวกนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะครับ 2.5 มันจะเป็นพวงมาลัย power เฉยๆไม่มีกระจกไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นกระจกไฟฟ้าต้องเป็นเครื่องรุ่น 2008 นะครับสำหรับ มิตซูบิชิ สตราด้า เบรกโอเคนะครับเบรกดีอยู่ เบรกมือดี เบรกธรรมดาทั่วไปก็ดีนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ จาน เบรกหน้าไม่มีเลี้ยวลอยนะครับเบรกไม่สั่นนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับขอออกจากหมู่บ้านก่อนนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเข้ามาจากสวนในไร่สวนนะครับแล้วก็ ผ่านหมู่บ้านแล้วก็จะเข้าถนนใหญ่นะครับ สนใจด่วนหน่อยนะครับถ้าอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานนะครับราคาไม่แพงต่อรองกันมาได้นะครับ ส่วนตัวไมตี้ผมขายไปเมื่อวานนะครับ ลงไปช่วงเช้านะครับก็มีลูกค้าที่ดูรีวิวหน้าเต็นท์กับลูกค้าที่ดูรีวิวส่วนตัวนะครับในรถส่วนตัวคันนี้ก็มีนะครับลูกค้าดูลูกค้าผ่านมานะครับมาที่ขอนแก่นพอดีมาประชุมขากลับก็เลยแวะดูนะครับก็ นะครับได้รถกลับไปช่วงเย็นๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รถติดมากขี่ไม่ได้เลยนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ถึงจะไม่มีในเรื่องของเทอร์โบนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่อง NA ที่ นะครับน่าใช้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลมันมีอายุการใช้งานมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินนะครับความร้อนมันไม่สูงเท่านะครับไม่จุกจิกมากนะครับ ไม่ต้องมีกล่องนะฮะรุ่นนี้ไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องหัวฉีดไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นหัวฉีดธรรมดานะครับ หัวฉีดปั๊มต่างๆเป็นปั๊มธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้านะครับมีตัว จ่ายไฟนะครับเข้าตัวสวิตช์โซลินอยด์เปิดน้ำมันนะครับ สตาร์ทปั๊มทำงานเองของมันติด ปกติทั่วไปเหมือนกับพวก TR Mighty X นะครับ ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ นะครับใกล้แล้วนะครับเหลืออีก1 กิโลนะครับเราจะถึงถนนใหญ่แล้วเดี๋ยวพาลองขับ ทำความเร็วนะครับว่ามันวิ่งได้ถึง100ไหมนะครับลองดู นะครับ ถนนหมู่บ้านมันก็ จะหลุมเยอะนิดนึงนะครับมันเลยไม่สามารถวิ่งยาวๆได้เลย นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้เทสช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างไม่ดังนะครับมีแค่ประตูพวก นะครับแผงประตูมันเอียดอัดอัดนิดๆหน่อยๆนะครับรถเก่า ประมาณนี้แหละนะครับ ภาษีปีหน้านะครับคันนี้ นะครับเราก็สมมุติเราซื้อนะครับลูกค้านะครับเอาไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้ทุกจังหวัดนะครับ ผมมีเล่มชุดโอนชุดแจ้งย้ายของลูกค้ามาเรียบร้อยนะครับเขาเรียกว่าชุดโอนลอยนะครับสามารถไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆนอกเหนือจากป้ายทะเบียนนะครับแต่ถ้าเป็น นะครับ ลูกค้าอยู่ในจังหวัดตามป้ายทะเบียนคันนี้ก็โอนวันเดียวได้เลยนะครับโอนตามพื้นที่ที่ลูกค้านะครับ อยู่ในส่วนของเขตอำเภอต่างๆกับขนส่งนะครับต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยู่สมมติว่าเราอยู่นะครับ โคราชอย่างนี้เราก็ไปแจ้งย้ายที่โคราชไปอยู่ที่ชัยภูมิก็ไปแจ้งย้ายที่ชัยภูมินะครับ แจ้งย้ายแล้วอีก 2-3 วันนะครับ พนักงานของขนส่งนะครับก็จะเจ้าหน้าที่นะครับก็จะนัด ให้เราเอารถมาตรวจโอนนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นชื่อเรานะครับผม ถึงแล้วนะครับถนนใหญ่เดี๋ยวพาลองขับสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ขออัดเลยแล้วกันนะครับ ขออัดทำความเร็วหน่อยนะครับ นี่เกียร์3นะครับสับเกียร์4แล้วนะครับผม นะครับลองดูนะครับ รถมันเยอะนะครับถ้าข้ามเลนถ้า ไม่กดคันเร่งนะครับมันไม่พ้นนะครับนี่เกียร์5นะครับผม มันมีวัดรอบนะครับที่ไม่ขึ้นเราไปเช็คหน่อยนะครับ ถ้าน้ำดันนะครับมันดันขึ้นตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าอัดขนาดนี้นะครับต้องถอนคันเร่งนะครับเป็นรถข้างหน้า นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ 89,000 นะครับราคาไม่แพงไม่ถึงแสนนะครับเงินมีเงินแสนนะครับเหลือๆเอาไว้ลงทุนได้เลยนะครับต่อรองกันมาได้นะครับ 89,000 สนใจโทรที่เบอร์ 0982744279 ID Line 0944754441 ท่านใดอยากดูรถตัวจริงนะครับโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองนะครับ ท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ นัดก่อนนะครับผมนะครับจะได้ไม่ติดนัดซ้อนนะครับ ถ้าผมนัดลูกค้านะครับ นัดลูกค้าถ้าติดลูกค้าซ้อนแล้วผมก็จะ ไม่เอาเข้านะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบ